คุยกันหลังหวยออกนะครับ หวยลาววันนี้ออก เก้าสาม ศูนย์สี่ นะฮะ สามตัวออกสามศูนย์สี่ นะฮะสองตัวออก เก้าสาม สูตรของเราก็ถูกนะฮะ สามเก้าตัวกลับ โอ้เสียดายกันนะครับ ไปเน้นผิดตัว นะ นะครับ งวดหน้าว่ากันใหม่นะครับ แต่ก็ยังพอได้นะฮะ นิดหน่อยนะครับสามเก้าถูกนิดหน่อยนะครับ หลักหมื่นนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม ฝากกด ติดตามกด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับผม